อ้าวกินยายไปแล้วอยากกินอยากกิน อยากกิน ที่ไหนสามย่านนะอุโมงค์สามย่าน โอ้ถูกทะลุออกมาแล้วทะลุออกมาแล้วฟุบฟุบฟุบ ดุมากนะดุมากนะ ดุเกินอะไรอ่ะเพาะลูกตาเหรอ จืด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  โอ้โทรไม่ติดหรอกเก่าขนาดนี้เดี๋ยวเขาล้วงอะไรกัน อย่าจ้า เอาไป One Bangkok มีตัวอะไรเนี่ย <laughs> ไปนะการมาเที่ยวเผื่อนะการนะ One Bangkok เปิดวันแรกเลยเปิดวันแรกเลยเนี่ยวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
เขาสร้างสักพักใหญ่แล้วลูก ไป ลงป้ายแล้ว ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว <laughs> ไปค่ะ
ห้างทั่วไปใช่ไหม
อ้าวขึ้นมามีร้านอะไร บิ๊กซีมินิ เสียงอะไรอะมีป๋องแป่งด้วย น่ะเป็น อะไรคนยืนลูกคนยืนสารพัดไทย ไปกินอะไรกันดี โอ้โหเคฟ เขาโฆษณานะอ๋อมีบันไดเลื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ยทีนี้คนเยอะจังเลย แจกขนมเหรอ แจกขนมด้วย ถ่ายรูป อ๋อ ไอ้ KFC แถมกระป๋อง หมดยัง <laughs> อ้าวทุกอย่างรวมไว้ที่นี่แล้ว One Bangkok เลขหนึ่งอ่ะนี่คือเลขหนึ่งเหรอ BKK อ๋อใส่หัวใจนะ
ไม่ดู
อ๋อนี่ tower 4เราต้องไป tower อะไรเหรอ อ๋อดูข้างนอกดีกว่า สตาร์บัคไปทางไหน <laughs> อ๋อสตาร์บัคอยู่บนนั้นเหรอเดี๋ยวค่อยไป อ๋อแล้วไงเป็นอีกคลิปอะไรนะป่ะ ประจันซี โอ้โห เขาจัดแบบธรรมชาติธรรมชาตินะไม่ได้เป็นร้านค้าอ๋อนี่เดี๋ยวพาเรทนะเดินเลยสตาร์บัคอยู่ในนี้มีสองที่สตาร์บัคมีที่พาเรทด้วยแล้วก็ที่นี่เดี๋ยวไปที่นี่กัน ไปดูที่เขาแจกขนมอะไร โหลายไทยเนาะ ลายไทยๆเลย อ๋อนี่เดอะพาเรตก็เป็นตึกหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปสตอรี่ก่อนถ้ามีงานแบบด้วยมีโอกาสได้มาละงานแบบไม่รู้งานแบบมีแจกของไหมปีนี้
เพื่ออะไร
มีงานศิลปะลูก นี่เราจะไปตึกนี้ ตึกนี้สตาร์บัคอยู่ไหน ต้องเข้ารูนั้นแน่เลยนี่เข้าไม่ได้ โอเค มาผิดรูค่ะมีบ้านอยู่ในละแวกตึก The One Bangkok ด้วยนะ โอ้ใหญ่โตมโหฬาร เดินไม่ถูกเลย หลงทางอยู่ในเขาวงกตนะสตาร์บัคเจอแล้ว มันใหญ่มากจนไม่รู้จะถ่ายอะไรอ่ะคนก็เยอะ นะ วันนี้ดูแต่สตาร์บัคแล้วกันนะ ขายค่ะอะไรนะ นี่ ชุดไทยยุคใหม่ ลายน่ารักเลย
สวัสดีนะครับจากร้านสารพัดไทยนะครับมากันต่อนะครับขอเชิญชวนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ร้านสารพัดไทยแจกรางวัลกันทั้งวัน 400 กว่ารางวัลแจกรางวัลจากร้านสารพัดไทยแจกฟรีนะครับกรุณาด้านล่างครับไปถ่ายรูปในร้านโพสโซเชียลติดแฮชแท็กนะครับกดไลค์เฟซบุ๊กไอจีแล้วก็จับฉลากโชคดีได้เลยสวัสดีครับ
ไปร้านต่อไป The Adjective จ่ายตังค์สารพัดไทยคืออะไรอ๋อขายของจุกจิก อ๋อ นักการต้องชอบนักเกตต้องชอบ อ๋อกระเป๋าเยอะเลยนักเกตต้องชอบแน่ๆร้านนี้ ร้านที่ไปภูเขาอะนะปีนเขานะ ดูอะไรไม่
แม่บอกว่า
ฮะ
นักเกดจะไปเนปาล
จะไปเอเวอเรสต์นักเกตจะไปเอเวอเรสต์นะ
นักเกดไปวัน
เนี่ยชุดเดินป่านักเกตนักการชอบแนวนี้กัน
นักเกดไปวันไหน
ไปวันไหนก็ไม่รู้นี่อะไรอะเขาโรมันต้องหักถึงที่นี่ อะไรเอ่ยเป็นเมฆเหรอ โอ้นี่นะชุดอะไรชุดสายฟ้าฟาดแปรบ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  ไปสตาร์บัคและสารพัดไทย โอ้ร้านปีนเขาเดินเขาเยอะเลยนะนักเกต ร้านแนวไม่ใช่เราทำไมป๊อปมาร์ทไม่มาเปิดที่นี่นะ
มีป๊อปมาร์ทไหม
ไม่รู้ไม่มีมั้งเห็น ไปดูก่อน The Travel Store นักเกต นักเกตต้องมายายไถ่นักเกตดูสิ ไม่รู้นะเกดจะชอบไหมของพวกเนี้ย เดินทางไปหิมะที่ลบติดลบนะ โอ้โห เอาอีกร้านหนึ่งนักเกด <laughs> นักเกดต้องมาดูเองแล้วนะ พวกเราดูให้ไม่ได้ นี่ตัวใบนี้น่ารักแม่ เออ เดินป่า ฮะ ฮะ โอ้ยายต้องแบบ เดินเข้าไปดูเลยนะเท่าไหร่ ใบเนี้ยยี่ห้อเดียวที่เป็นของสตาร์บัคอ่ะ นี่ยี่ห้อเดียวกับใบนี้แหละสตาร์บัคมัน co กับสตาร์บัคอ้าวแบตจะหมด น่ารัก มีพาเลท พาเลท อ๋อที่เขาโปรโมทกันเสียงดังลั่นนะ ขายของไทยนี่เอง เราควรจะซื้อของไทยมั้งไหมบู้มาเร็วบู้บู้มาโค จะได้ขายดีๆนะ ยาดม ดมแล้วขึ้นสวรรค์นะไปหาหนุมาน อ้าวตัวนี้ไง อ้า นายอาปาก
อยากได้
ไหนล่ะอ๋อก็มีอาร์ทอยแบบ <coughs> นู่นมีไปไหว้พระเร็วพระอยู่ในข้างในเดินไปลูก โอ้โห Welcome to Thailand นู่นไปไหว้พระข้างในตรอกโชคดีนะ นี่ไง Upset Duck เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปนะโอ้ยปากกาลงยันเหรอนักการต้องชอบนักการมานะสารพัดไทย ปากกาลงยัน ดูเทียนเท่าไหร่ ปากกาลงยัน ยันเขียนแล้วรวย
<laughs> ของเรามีตั้งหลายอันที่ไหนก็ไม่รู้
ฮะ สมุดลายยันเสริมเมตตานะ โอ้โหโอ้โหเลยนี่ไง Upset Duck เป็นชุดเหรออ๋อมี นี่ไง Upset Duck อ๋อขายพร้อมชุดเนี่ยเหรอชุดละ599ชุดไทยเหรอ เป็นกุมารทองไปเลยนะ นี่อะไร มีซุ้มเล็กๆราคาเล็กๆไหมอ๋อตัวนี้ไงตัวที่อยู่ในแก้วน้ำที่หนูซื้อวันนั้นเหมียว cat cat bat เหมียวไว้ไหม อ๋อมีนิดๆหน่อยๆนะ ขอแจมด้วย
เอาไหม
ตัวนี้ฮะ ไหน โอ้โห art toy art คนไทยใช่ไหมอ๋อเหมียวเหมียวเหมียวอะไรน่ะ เหมียวอะไรนะ อ๋อกล่องสุ่ม อ๋อก็ ยังไงก็ต้องมีนะในยุคปัจจุบัน อ๋อมีทุกอย่าง เอ๊ะ เหมือนนั่นเลย เหมือน Medium and More เท่าไหร่นะ
400
อ๋อเหรอ เออน่ารักดี อ้าวอะไรเนี่ย มิวเซียมสยามเหรอ แมวกวัก สีเขียวเลยเทวดา และชิงช้าสวรรค์ของเขา โชคดีนะ อ๋อเทพโชคดี Joy in Eve เอากล้องยายมา เหมือนหลายห้างมาผสมกันเลยนะ อะไรอ่ะอันนี้เป็นห้างแล้ว ห้างแล้ว อะไร โอ้ โหของเจ้ากิ้งน่ารักเยอะเลยนี่ด้วยอะไรนะ กาชาปองมอมรามเกียรติ์ช้างหิมพานต์หุ่นพยัคฆ์โอ้ยมีผีตามกลับบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> หุ่นพยัคฆ์ เมื่อวานเข้าห้องพระนะเห็นหุ่นพยนต์ของตัวเองนะเอ๊ะซื้อมาตอนไหน <laughs> ไม่กลัวนะ เราไม่กลัวเพราะเรามีแหล่งที่เชื่อถือได้ อะไรมาม่านะ อ๋อไทยแลนด์นะ มันเป็นที่ให้ฝรั่งมาดูนะ ไอ้พวกเราก็ดูได้นะแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาแมวดำสวัสดีฮาโลวีน เออเหมือนทุกที่ในประเทศไทยมารวมกันนะเอาของน่ารักน่ารักมารวมกัน อุ้ยผ้าขาวม้า ยายสีนี้น่ารัก มีสายห้อยไหม สายห้อย ปลักกริกแมวเมียวเมียว <laughs> อยู่ในกล่องพระนะ ยุคใหม่แซงว่ายันไทยอ๋อตามเลยตามชื่อนี้เลยนะ โอ้ดาราเดินหรือเปล่าแอมมาร็อกสตาร์หรือเปล่า <laughs> โอ้รันเวย์ยาวมาก รันเวย์โอ้โหกว่าจะเดินยังกับหนังเรื่องหนังจีนเลย เรื่องอะไรนะ อะไรจันทราจันทรานะยืนอยู่กลางเลยแล้วก็เป็นวง มะม่วงเบาของแท้ต้องร้านนี้เอาดู <laughs> ของแท้ต้องอย่างนี้นะ ตอนมันมาแถวกรุงเทพนี่แบบไม่ค่อยเปรี้ยวแล้ว สมัยก่อนกินแทบไม่ได้นะ แต่พออยู่กรุงเทพกินได้เพราะมันเปรี้ยวน้อยอะอร่อยไหมยาย
อร่อยหวานแล้วก็หวาน
อะไรใครมา ฮะ ใครมา หมดแล้วเหรอ อ๋อ ไปตรงไปทางโน้น เรายังไม่เจอสตาร์บัคเลยนะตั้งนานแล้ว ใช่ใช่ซูริ มากระรองที่น้องรันชอบ พี่วันชอบ อ๋อ ดารามาแน่เลย คนนั่งเต็ม อ๋อซื้อได้แต่ว่า โอเค โอ้โหคุณจะเจอสตาร์บัคอยู่ข้างนอกเหรอ โอ้โห เข้ายากเข้าเย็น ดูซิมีแก้วอะไรไหม โอ้แถมแก้วนี้นะ ครบ800แถมแก้วแบบนี้ ตรงนี้น่าจะใช้ส่วนลดได้เขาไม่มีเลยเลย ไม่มีลด20ไม่มีครบเท่าไหร่นะ800ได้กับแก้ว
แค่เป็นสี